สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมคนบ้านๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาเที่ยวงานชิมช้อปใช้ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับสะพานพุทธฝั่งธนบุรีนะครับที่วัดประยูรวงศาวาสวรวิหารนะครับ สำหรับในงานนะครับก็จะมีบรรยากาศเก่าๆนะครับที่พวกเราเคยเดินกันนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในงานแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพา เพื่อนๆนะครับเดินเลาะไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะดูสินค้านะครับว่ามีอะไรขายบ้างนะครับ เมื่อเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับผมจะพาเดินเลยนะครับ
กินไหม
ฮะ
กินยำไหม
เออที่นี่ สั่งเลย
ฮะ
สั่งเลย ในงานนะครับก็จะมีนักร้องนะครับมาช่วยสร้างความบันเทิงความสนุกสนานให้กับ คนเดินถนนนะครับหรือว่างานชิมช้อปใช้นะครับ งานก็จะมีตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็ขอเชิญชวนทุกคนนะครับมาเที่ยวงานได้เลยนะครับ ตรงนี้คือจุดเช็คอินนะครับให้เพื่อนๆทุกคนนะครับมาถ่ายภาพนะครับ ดูไฟสวยๆนะครับแล้วก็เรือนักท่องเที่ยวนะครับวิ่งผ่านนะครับไฟสวยมากนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับคือริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับจะมีร้านค้าต่างๆมาจำหน่ายสินค้าหลายประเภทนะครับส่วนมากก็จะเป็นอของกินอาทิเช่นลูกชิ้นปลาหมึกย่างนะครับ ก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับงานก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สี่ ถึงวันที่ สิบ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะครับที่อยู่ ฝั่งธนบุรีก็ดีนะครับหรือว่าฝั่งพระนครก็ดีนะครับก็ขอเชิญชวนทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวค่ำคืนนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับเดินเลาะในงานไปเรื่อยๆนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ทำให้ขิงตัวหนึ่งนะ ทำให้ขิงตัวหนึ่ง สวัสดี เอาเฮ้ยออกมาได้ไงเนี่ย กระโดดกระโดดขึ้นโอ่ง ที่มาหัว
โอ้ยมันจะเข้าหน้ามึง ใครเปิดใครเปิดที่ดาวพ่อมึงอ่ะ ดีนะ ว่าเขาแม่งยิงเลย โง่โง่บอกโง่ไม่เข้า ปัญญาอ่อน
ที่ร้อนนั่นเหรอ
จะเล่นเป็นช้าสวัสดิ์
สำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมคนบ้านๆนะครับก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้คลิปหน้านะครับพบกันที่งานกาชาดนะครับที่สวนลุมพินีนะครับวันที่แปดธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับอย่าลืมกดติดตามกันนะครับสวัสดีครับ
มันนั่งเล่น
สูงก็ไม่มี